ย้ำอีกครั้งนะว่า add on นี้ดาวน์โหลดไม่ได้นะ นั่นแหละดาวน์โหลดกันไม่ได้ โอเค ขอเผาเนื้อแป๊บท่านผู้ชม เร็ว ขอเผาเนื้อมากินหน่อย เร็ว เร็วทำไมมันเผาช้าขนาดนี้ เผาเตานี้ด้วย ขอทำ เอิม pickaxe diamond เพื่อการปิดคลิป โอเค เอา เอาเนื้อมาท่านผู้ชม อ่า เอาเร็วเร็วเร็วเอา เอาเนื้อ เอาเนื้อมา โอเค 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 นอนก่อน ฟิวเออ เช้าแล้วท่านผู้ชม ขอเนื้อหน่อย โอเค เผาเตานี้ด้วย ชอบกินกิน โอเค โอ้ ถางถางถางชาชาชาดาดาดาโอเคนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ก็อย่าลืมกันด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมนะ add on นี้ผมสร้างขึ้นมาเอง ดาวน์โหลดกันไม่ได้เข้าใจป่ะ บ๊ายบาย ยูฮูเย่.